วันนี้เรามารู้จักคำราก retro ซึ่งแปลว่า ย้อนหลัง หรือย้อนกลับไป คำนี้มักใช้กับแนวคิดเวลา การถอยหลัง หรือการมองอดีต retroactive หมายถึง มีผลย้อนหลัง เช่น กฎหมายที่ย้อนเดทไปก่อน retrospect คือการมองย้อนกลับ ทบทวนสิ่งที่ผ่านมา retrofit นำเทคโนโลยีใหม่ไปใส่ระบบเก่า ทำให้ของเก่ายังใช้ได้ retrograde คือการถอยหลังหรือเสื่อมถอย เช่น การเคลื่อนที่ของดาว และ retrorocket คือจรวดที่ยิงย้อนทิศ เพื่อลดความเร็ว เวลายานอวกาศเข้าใกล้เป้าหมาย รากศัพท์ retro สอนเราว่า บางครั้ง การมองกลับไปคือกุญแจของการก้าวไปข้างหน้า